ในวันเปิดตัว iPhone สิบหก ยอดขายต่ำกว่า iPhone รุ่นก่อนหน้าในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาในอีกไม่กี่วันเนี่ยสื่อต่างๆก็รายงานว่าแถวที่มาคอยหน้าร้าน Apple Store สั้นลงอย่างเห็นได้ชัด และความสนใจใน iPhone รุ่นใหม่เนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปกว่าปีก่อนๆอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หนึ่ง สัปดาห์นะครับหลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบหก ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็มีการโฆษณาว่าได้รับการออกแบบใหม่ตั้งแต่ต้นเพื่อรองรับ Apple Intelligence แต่ Apple เนี่ยกลับล้าหลังคู่แข่งหลักอย่าง Android ในเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ เพราะว่า Google เองเนี่ยได้เปิดตัว Android เอ ไอ ไปแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม ในขณะที่ Apple ระบุว่า เอ ไอ ของพวกเขาเนี่ยจะต้องพึ่งพาเครื่องมือ เอ ไอ จากบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทนอกอย่าง ChatGPT ของ OpenAI มันเป็นคำถามที่สำคัญนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อรากฐานของบริษัท Apple ก็คือตอนนี้พวกเขาทำเพียงพอแล้วหรือยังนะครับที่จะรักษาความเป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ ใน อี พี นี้มาชวนคุยบทความจากหลายๆเว็บไซต์นะครับ ที่ผมได้ไปอ่านมาแล้วก็มารวบรวมเรียบเรียงให้ฟังกันนะครับ ทั้งจาก The Economist Reuters Financial Times นะครับ ที่พูดถึงการวิเคราะห์ iPhone รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับ เราก็ต้องย้อนกันไปก่อนนะครับว่า iPhone เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด มันเป็นการปฏิวัติในหลายๆเรื่องนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ใช่สมาร์ทโฟนเครื่องแรกในตลาดนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องแรกที่มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมเกือบทั้งเครื่องนะครับ โดยมีปุ่มกดเพียงไม่กี่ปุ่ม โทรศัพท์รุ่นก่อนหน้าอย่าง BlackBerry และ Nokia เอ็น เก้าสิบห้า มีแป้นพิมพ์แบบกดหรือรูปแบบของ Physical Keyboard นะครับ แต่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ของ iPhone ร่วมกับ App Store เองเนี่ย ก็เปิดโอกาสให้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันหลากหลายประเภท มาถึงวันนี้นะครับ โทรศัพท์มันไม่ได้ใช้เพียงแค่การโทรออก การส่งข้อความ หรือว่าเช็คอีเมลต่อไปนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ท่องอินเทอร์เน็ต เล่นเกม ดูวิดีโอ Navigator นำทาง และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งการปฏิวัติการประมวลผลแบบพกพานี้เนี่ย มันเกิดขึ้นพร้อมกับการพัฒนาการเชื่อมต่อเครือข่าย สามจี สี่จี และ ห้าจี นะครับ ที่มีความเร็วสูง หน้าจอ แอล ซี ดี ที่มีความละเอียดสูง และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอื่นๆ iPhone ประสบความสำเร็จทางการค้าอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วง ห้า ปีแรกหลังจากเปิดตัวเนี่ย ยอดขายเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวทุกปีนะครับ รายได้จาก iPhone ของ Apple เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ เท่า จาก เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันแปด เป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบสอง และแม้จะเกิดวิกฤตทางการเงินในปี สองพันแปด นะครับ หุ้นของ Apple เนี่ยก็เพิ่มขึ้น เจ็ด เท่าในช่วงเวลานั้นนะครับ ภายในสิ้นปี สองพันสิบสอง เนี่ย iPhone มีผู้ใช้เกือบ ห้าสิบ ล้านคนในเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเมื่อคู่แข่งสำคัญอย่างทั้ง Palm และ BlackBerry เนี่ยกำลังเสื่อมความนิยมลงตลอดช่วงทศวรรษที่ สองพันสิบ นะครับ iPhone ก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนชั้นนำของโลก iPhone เนี่ยยังคงมีแนวโน้มการเติบโตของยอดขายที่แข็งแกร่งตลอดนะครับในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ โดยหลายคนมองว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่ล้ำสมัยที่สุดในตลาด ในปี สองพันสิบห้า นะครับ Apple ขาย iPhone ได้ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีการรายงานมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจาก แปด ปีที่ Steve Jobs เปิดตัว iPhone รุ่นแรกเนี่ย ฟีเจอร์ต่างๆที่เคยปฏิวัติวงการอย่างหน้าจอสัมผัส App Store ฟังก์ชันต่างๆ แบบครบวงจรนะครับ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของ Apple อีกต่อไปนะครับ คู่แข่งหลักของพวกเขาโดยเฉพาะโทรศัพท์ Android ได้ไล่ตามทันและแซงหน้า iPhone ไปในบางด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันส่งผลให้การเติบโตของผู้ใช้ iPhone เนี่ยเริ่มชะลอตัวลงทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกนะครับ โดยอัตราการเติบโตรายปีในสหรัฐเนี่ยลดลงเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ Apple เผชิญกับยอดจัดส่ง iPhone ที่ลดลงติดต่อกัน สาม ปี เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบห้า เมื่อ Apple คิดได้ว่ายอดขายมันไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนการเติบโตอีกต่อไปนะครับ Apple เองเนี่ยจึงหยุดรายงานยอดขาย iPhone ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ และกระตุ้นให้ Wall Street เองเนี่ยมุ่งความสนใจไปที่การเติบโตของรายได้และกำไรแทน ตั้งแต่นั้นมานะครับ เหล่านักวิเคราะห์ได้ประมาณปริมาณการขายผ่าน Data และการเปิดเผยข้อมูลอื่นๆ การวิเคราะห์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Apple เนี่ยไม่เคยทำยอดขายเกินจุดสูงสุดในปี สองพันสิบห้า ที่ สองร้อยสามสิบ ล้านเครื่องได้อีกต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในปีที่แล้วนะครับ Apple ขาย iPhone ได้ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านเครื่อง น้อยกว่าที่ขายได้เมื่อ สิบ ปีก่อนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจาก Apple ได้หยุดเปิดเผยปริมาณยอดขาย iPhone อย่างเป็นทางการนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับว่าบริษัทไม่สามารถที่จะพึ่งพาเพียงแค่การขาย iPhone ให้มากขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทได้อีกต่อไป Apple จึงพัฒนากลยุทธ์หลายอย่างนะครับ เพื่อชดเชยการชะลอตัวของการขาย iPhone พวกเขาได้ขยายลายผลิตภัณฑ์ iPhone โดยเปิดตัวหลายรุ่นในแต่ละปีที่ระดับราคาที่มีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เองนะครับ ร่วมกับการเปิดตัวรุ่นพรีเมียมอย่าง iPhone X ในปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาเฉลี่ยของ iPhone เพิ่มขึ้นสูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เป็นประมาณ เก้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งมันสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อซะอีกนะครับ Apple ยังได้กระจายพอร์ตโฟลิโอผลิตภัณฑ์ด้วยการนำเสนอสินค้าใหม่ๆนะครับ เช่น Apple Watch ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสร้างรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของบริษัท อย่างไรก็ตามนะครับตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่ใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของการบริการนะครับซึ่งรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ธุรกิจโฆษณา Apple Care ไปจนถึง iCloud Apple Pay และค่าธรรมเนียมของ App Store นะครับ แม้ว่า Apple เองเนี่ยจะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดความสามารถในการทำกำไรของแต่ละส่วนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าใน part ของการบริการเนี่ยได้กลายเป็นส่วนสำคัญของผลกำไรของบริษัท ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยส่วนของการบริการสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จาก iPhone ภายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ส่วนของการบริการเนี่ยมีขนาดใกล้เคียงครึ่งหนึ่งของยอดขาย iPhone โดยสร้างรายได้เกือบ เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีด้วยอัตรากำไรที่สูงเอามากๆนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนการบริการทั้งหมดของ Apple เนี่ยสร้างขึ้นบนพื้นฐานของฐานผู้ใช้ iPhone จำนวนมากนะครับรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากธุรกิจโฆษณาซึ่งขับเคลื่อนหลักๆโดยข้อตกลงการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์กับ Google นะครับในการฝังการค้นหาหลักไว้ในมือถือของ iPhone ทุกเครื่องนะครับซึ่งจากเอกสารที่มีการเปิดเผยจากคดีฟ้องร้องของกระทรวงยุติธรรมนะครับ Apple มีรายได้ประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีจาก Google นะครับเพียงแค่ตั้งค่า Google Search เป็นเครื่องมือค้นหาเริ่มต้นในเว็บเบราว์เซอร์ Safari เนื่องจากรายได้นี้เนี่ยมาพร้อมกับต้นทุนที่แทบจะไม่มีเลยนะครับจึงคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทั้งหมดของ Apple แม้ว่ายอดขายของ iPhone จะชะลอตัวลงไปนะครับแต่ว่า Apple เองเนี่ยยังคงรักษาการเติบโตของรายได้โดยรวมไว้โดยการหาวิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้จากฐานผู้ใช้ iPhone ที่มันมีอยู่มหาศาลโดยมีการเป็นพันธมิตรและบริการที่สร้างกำไรสูงเหล่านี้นะครับเป็นบทบาทสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนการเติบโตของ Apple นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าการเติบโตอย่างต่อเนื่องของ Apple เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการที่ผู้ใช้ซื้อ iPhone รุ่นใหม่อย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งมันได้สร้างแรงจูงใจอย่างมากให้ทาง Apple เนี่ยเปิดตัวรุ่นที่มีการอัปเดตพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ iPhone รุ่นล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นเท่ากับรุ่นแรกๆนะครับการปรับปรุงที่โดดเด่นที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ระบบกล้องนั่นเองนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด การเปิดตัว iPhone รุ่นสำคัญแทบทุกครั้งได้เน้นย้ำการอัปเกรดกล้องถ่ายรูปนะครับซึ่งเป็นจุดขายหลัก ในขณะที่กล้องสมาร์ทโฟนเนี่ยมันได้พัฒนาไปอย่างมากนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมันก็ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วนะครับมันแทบจะไม่มีจุดเด่นที่จะทำให้แตกต่างต่อไป นอกเหนือจากเรื่องของกล้องนะครับอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติสำคัญมากๆนะครับในการเปิดตัว iPhone สาม ครั้งจาก หก ครั้งล่าสุด ความสำคัญของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ iPhone ถูกแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันสิบ นะครับโดยเหตุการณ์อื้อฉาวที่เรียกว่าแบตเตอรี่เกตนะครับและนับตั้งแต่นั้นมา Apple ก็ใช้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นเป็นจุดขายสำคัญของ iPhone รุ่นใหม่แต่การปรับปรุงเหล่านี้นะครับแม้มันจะมีคุณค่าอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เท่ากับนวัตกรรมในยุคแรกๆของ iPhone นะครับ มันส่งผลให้ผู้ใช้จำนวนมากเก็บอุปกรณ์ของตนเองไว้นานขึ้นก่อนที่จะมีการอัปเกรดไปรุ่นใหม่นะครับ ก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมีเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ iPhone ที่เก็บโทรศัพท์ไว้นานกว่า สาม ปีนะครับ แต่ว่าในปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Apple ได้เปิดตัว iPhone สิบหก โดยได้นำเสนอว่าเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เพื่อแสดงศักยภาพของ Apple Intelligence ซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ใหม่ของบริษัทนะครับ ซึ่ง Apple Intelligence เนี่ยได้รวมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นการสรุปการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และเครื่องมือ เอ ไอ ขั้นสูงอย่าง ChatGPT เข้ากับฟังก์ชันการทำงานของ iPhone โดยตรงนะครับ Apple เองเนี่ยคาดหวังว่านวัตกรรมนี้เนี่ยจะเป็นจุดขายสำคัญของ iPhone สิบหก ซึ่งจะเห็นได้จากสัญญาณในการสั่งซื้อชิปที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีสัญญาณที่เริ่มบ่งชี้ว่าผู้บริโภคเนี่ย อาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวกับ Apple Intelligence อย่างที่คาดหวังไว้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาวันที่ iPhone สิบหก วางจำหน่ายเป็นครั้งแรกนะครับ แถวที่รอคอยที่ร้าน Apple Store เนี่ยมันสั้นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผู้สื่อข่าว ซี เอ็น บี ซี ที่ร้านค้าหลักของ Apple Store ในแมนฮัตตันเนี่ยรายงานว่าปีที่แล้วเนี่ยแถวคอยของผู้ที่รอซื้อ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยยาวล้นไปรอบมุมถนนนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเวลาเดียวกันของปีนี้เนี่ยแถวยาวเพียงแค่ หนึ่งในสี่ เพียงเท่านั้นนะครับ นักข่าวยังได้เข้าไปสอบถามผู้คนที่รอคอย iPhone นะครับ แทบจะไม่มีใครบอกว่าพวกเขารอคอยเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อ iPhone รุ่นใหม่ เพียงเพราะพวกเขารัก iPhone และต้องการอัปเกรดทุกปี หรือต้องการกล้องใหม่และแบตเตอรี่ที่ดีขึ้นที่มาพร้อมกับการอัปเกรดนะครับ นอกจากนี้การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจาก Android เองเนี่ยยังคงสร้างแรงกดดันให้กับ iPhone มากขึ้นนะครับ หาก Apple วางแผนให้ เอ ไอ เป็นจุดขายหลักของ iPhone รุ่นใหม่ พวกเขาดูเหมือนจะล้าหลังไปบ้างแล้วนะครับ ต่างจาก Apple นะครับ Google เองเนี่ยมีเครื่องมือ เอ ไอ เป็นของตนเองนะครับที่เรียกว่า Gemini ซึ่งได้เปิดตัวให้ผู้ใช้ Android ใช้งานแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ ในขณะที่ Apple Intelligence ซึ่งเป็นการรวมร่างกับ ChatGPT ของ OpenAI ยังไม่พร้อมใช้งานแม้แต่ในช่วงเปิดตัว iPhone สิบหก ในเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งนอกจากความเสี่ยงที่ iPhone เนี่ยได้สูญเสียภาพลักษณ์ของการเป็นสมาร์ทโฟนที่เหนือกว่าใครในตลาดมาตลอดนะครับ มันยังมีความเสี่ยงระยะสั้นที่สำคัญต่อความสามารถในการทำกำไรด้วยนะครับ เพราะว่ากำไรส่วนใหญ่ของ Apple เนี่ยมาจากดีลการตั้งค่าเครื่องมือค้นหา Google Search ที่มีการดีลกับ Google นั่นเองนะครับ แต่ว่าในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางได้ตัดสินให้ Google เนี่ยแพ้คดีต่อต้านการผูกขาดนะครับ โดยระบุว่าการที่ Google เนี่ยจ่ายเงินให้บริษัทต่างๆ เช่น Apple เพื่อเป็นเครื่องมือค้นหาเริ่มต้นเนี่ยเป็นการกดดันการแข่งขันจากเครื่องมือค้นหาอื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ Google เนี่ยอาจจะถูกห้ามจ่ายเงินให้กับบริษัทต่างๆนะครับ เช่น Apple เพื่อให้เป็นเครื่องมือค้นหาเริ่มต้นในอนาคต ส่วนของ Apple เองเนี่ยก็ปกปิดรายละเอียดผลประกอบการทางการเงินของส่วนแผนกบริการนะครับ โดยรายงานเพียงผลรวมของทุกส่วนในกลุ่มบริการเท่านั้น ซึ่งซ่อนการพึ่งพาที่แท้จริงของบริษัทต่อดีลกับ Google ในการทำให้ Google Search เป็นเครื่องมือค้นหาเริ่มต้นนะครับ แต่จากรายงานที่น่าเชื่อถือที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับดีลเหล่านี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับจนหากผู้พิพากษาสั่งห้าม มันอาจจะทำให้ Apple เองเนี่ยสูญเสียกำไรสูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั่วข้ามคืนนะครับ โอ้โห มันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ แม้จะเผชิญกับความท้าทายในตอนนี้นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ Apple เนี่ยได้สร้างฐานผู้ใช้ที่แข็งแกร่งมาหลายปีแล้วนะครับ นวัตกรรมนอกเหนือจาก iPhone เนี่ยได้สร้าง Ecosystem Apple ที่แท้จริงของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ Apple Watch ไปจนถึง MacBook และ Vision Pro ที่ผสานรวมกันอย่างดีกับบริการต่างๆนะครับ เช่น iMessage iCloud และแอปสุขภาพ จนทำให้ผู้ใช้ยากที่จะเลิกใช้ Ecosystem ของ Apple นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้เนี่ยนำไปสู่เรื่องของ Brand Loyalty ที่สูงเอามากๆนะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้จากตัวเลขส่วนแบ่งการตลาดของ iPhone ในตลาดสมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าโทรศัพท์ Android ต่างๆเนี่ยจะมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณใดที่จะทำให้ตำแหน่งทางการตลาดของ Apple กำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็รู้นะครับว่าโลกแห่งเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อ iPhone เปิดตัวครั้งแรก มันได้ปฏิวัติวิถีชีวิตของคนธรรมดาอย่างแท้จริง และ Apple เนี่ยทำเงินได้อย่างมหาศาล แต่สำหรับเทคโนโลยีปฏิวัติวงการใหม่ๆเนี่ยผู้คิดค้นสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก่อนที่บริษัทอื่นจะไล่ตามทัน เคสตัวอย่างง่ายๆของ Nokia นะครับที่เป็นผู้บุกเบิกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำให้สมาร์ทโฟนเป็นที่นิยมในวงกว้างนะครับ พวกเขาครองส่วนแบ่งการตลาดโทรศัพท์มือถือทั่วโลกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับ iPhone และคู่แข่งรายอื่นๆนะครับ เมื่อไม่สามารถสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องได้นั่นเอง ด้วยการขาดนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับ iPhone เองเนี่ยก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงที่จะเผชิญชะตากรรมเดียวกันนะครับ Apple ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาวิธีใหม่ๆเพื่อเพิ่มผลกำไร แต่ในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็จะต้องสร้างนวัตกรรมสมาร์ทโฟนครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปนะครับ ไม่เช่นนั้นเองพวกเขาก็ต้องหลีกทางให้ผู้อื่นที่จะทำมันได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของสถานการณ์ของ Apple ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ